ช่วงแรกเลยเนี่ยนะคะจะพาไปดูสถานการณ์ก่อนโดยล่าสุดเลยเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็เร่งกู้ซากรถเทรลเลอร์บรรทุกน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดนะคะรวมแล้วเนี่ยกว่า สี่หมื่นห้าพัน ลิตรที่เกิดอุบัติเหตุคือไปพลิกคว่ำบนถนนสาย สามศูนย์สี่ ราชสีมาปักธงชัยนะคะในช่วงขาเข้าตัวเมืองก่อนจะถึงทางเข้าสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาค่ะ โดยสำหรับอุบัติเหตุในครั้งนี้นะคะก็คือมีรถเทรลเลอร์บรรทุกน้ำมันเนี่ยคือบรรทุกมาจากคลังน้ำมันจังหวัดระยองมุ่งหน้าไปส่งยังคลังน้ำมันนะคะที่จังหวัดขอนแก่นโดยมีจุเนี่ยคือความจุที่ประมาณ
ค่ะ
สี่หมื่นห้าพัน ลิตรนะคะพลิกคว่ำตกข้างทางแล้วก่อนที่จะชนเข้ากับกำแพงรั้วของสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนครราชสีมาก็คือพังเสียหายหมดเลยนะคะแล้วก็นี่ค่ะอย่างที่เห็นมีเสาไฟฟ้าเนี่ยหักโค่นนะคะโดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่แขวงการทางนครราชสีมาเนี่ยก็นำกลวยยางนะคะมาปิดกั้นเส้นทางเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นพร้อมกับประสานรถดับเพลิงนะคะคอยฉีดน้ำหล่อเลี้ยงไม่ให้เกิดประกายไฟขึ้นค่ะเนื่องจากเจ้าหน้าที่เนี่ยคือต้องรอปั๊มนะคะที่จะทำการดูดน้ำมันแก๊สโซฮอล์ตรงนี้เนี่ยคือขนถ่ายไปยังรถเปล่าคาดว่าไม่เกินช่วงเย็นนี้เหตุการณ์ก็น่าจะกลับเข้าสู่สภาวะปกตินะคะโดยอุบัติเหตุดังกล่าวเนี่ยก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายคือคนขับเนี่ยกับผู้โดยสารที่นั่งมาด้วยอีกหนึ่งคน
ค่ะ ค่ะ
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าคนขับนั้นอาจจะเกิดอาการหลับในนะคะก็เลยทำให้รถเนี่ยเสียหลักแล้วก็พลิกคว่ำ ตกข้างทางนี่แหละค่ะก็เป็นภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นแต่ก็ยังถือว่าโชคดีเคราะห์ดีจริงๆที่หนึ่งไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต
อืม ค่ะ ใช่
คือทั้งตัวคนขับคนนั่งแล้วก็ไม่ได้มีใครสัญจรไปมาอยู่ริมถนนนะคะสองคือตรงนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนจะแล้งแต่ก็ไม่ได้เกิดเป็นประกายไฟ
ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้ถือว่าโชคดีมากนะ
อ่านะคะยังถือว่าทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของเจ้าหน้าที่แล้วตอนนี้คือหายห่วง
ค่ะ
นะคะเพียงแต่ก็ต้องใช้เวลานิดนึงเพื่อจะให้สถานการณ์เนี่ยมันคลี่คลายต่างๆนะคะ
แต่เราก็ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะดังนั้นใครที่ใช้รถใช้ถนนผู้ขับขี่เองต้องตรวจสอบสภาพทั้งรถเองแล้วก็ทั้งร่างกายของเราด้วย
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าไหวไหมขับไปเนี่ยมีอาการง่วงเหงาหานอนก็แวะพักซะก่อนนิดนึงแล้วค่อยขับรถต่อเพื่อที่จะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
ถูกต้อง
ไปต่อกันที่พัทยา